หมายหนึ่งคันนะครับ ฟอร์ดแร็ปเตอร์นะครับ อาการเฟืองท้ายหอนนะมากันเรื่อยๆสำหรับตระกูลฟอร์ดค่ายฟอร์ดค่ายเชฟนะครับ ซ่อมได้หายห่วงไม่ต้องกลัวนะครับ เฟืองท้ายหอนนะ มากันบ่อยๆนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส นี่ไปไหน ไหน อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงดูหอนยังไงนะครับ เอาวิ่งแปดสิบเดี๋ยวออกมานะออกระวังนะ เกียร์สิบ speed อาการเฟืองท้ายหอนนะ เยิ้มเลย โอ้ โอ้ โอ้หอนแรง เร่งปล่อยเร่งปล่อย เฟืองท้ายหอน โอ้หอนแรง หอนแรงเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ซ่อมได้หายห่วงนะครับวีระคาร์เซอร์วิสทุกอย่าง อ่ะอาการเฟืองท้ายหอนแรงเลยคันนี้ อ่ะพ่อ เอาเฟืองท้ายลงมา อ่ะซ่อมได้หายห่วงนะครับรอรับได้เลยนะครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ มากันเรื่อยๆสำหรับอาการเฟืองท้ายหอน ค่ายฟอร์ดนะครับค่ายฟอร์ดอะไรพร้อมนะครับ รอรับได้เลยนะครับ อ่ะคันนี้ก็เสร็จแล้ว เกียร์หอนนะพร้อมเปลี่ยนเฟืองเกียร์ห้าทดไททัน นะครับอันนี้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้ว วีระคาร์เซอร์วิสครับ